ที่คุณอนุทินบอกไป ว่าตอนนี้น้ำกับไฟเนี่ยใช้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณอนุทัยก็เลยไปสำรวจดูเลยนะครับว่าไอ้จุดที่ยังใช้ได้เนี่ยมันใช้ได้แล้วมันเป็นยังไงกับจุดไหนที่มันใช้ไม่ได้เนี่ยสภาพความเป็นอยู่ตอนนี้ประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างไรนะครับติดตามพร้อมกันกับคุณอโนทัยสกุลทองรายงานสดเข้ามาครับ เชิญครับ
ส่วนใหญ่แล้วนะคะปัญหาของไฟฟ้าประปาบางพื้นที่ที่ยังไม่สามารถที่จะกลับไปใช้ได้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ยังมีดินโคลนแบบนี้นะคะอยู่ในพื้นที่ยังไม่สามารถที่จะฟื้นฟูแล้วก็เคลียร์ดินโคลนออกจากบ้านเรือนของตัวเองได้ไฟฟ้าเนี่ยนะคะตอนนี้กลับมาใช้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะกลับมาใช้ได้ก็ต่อเมื่อสามารถเคลียร์พื้นที่ของดินโคลนต่างๆออกได้นะคะส่วนน้ำประปาจ่ายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้ได้จริงๆแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่น้ำประปาที่ใช้ไม่ได้เลยเนี่ยจะเป็นพื้นที่ลักษณะเดียวกันคือยังมีดินโคลนทับถมอยู่แล้วก็เกิดจากการที่ท่อประปาแตกในการเข้าไปฟื้นฟูด้วยค่ะวันนี้เราไปสำรวจทั้งสองพื้นที่สองลักษณะนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปาเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ประปากันก่อนค่ะ โดยเราได้ไปสำรวจในเรื่องของประปานะคะเริ่มต้นที่ระบบประปาของแม่สายนะคะวันนี้เราไปสำรวจตั้งแต่หัวจ่ายประปาของอำเภอแม่สายมาเลยซึ่งตั้งอยู่ด้านบนของหัวฝายบ้านถ้ำผาจมนะคะแน่นอนว่าพื้นที่นี้เนี่ยนะคะเป็นด่านแรกที่มีการรับน้ำจากแม่น้ำสายเข้ามาทำให้หัวจ่ายประปาจากเดิมเนี่ยมีสี่หัวก็จมไปกับดินไปกับโคลนทั้งหมดนะคะวันนี้เจ้าหน้าที่ช่างซ่อมประปาเองก็ได้พาเราไปชี้จุดหัวจ่ายประปาที่จมลงไปจะเห็นว่าหัวจ่ายประปาที่จมดินจมโคลนอยู่เนี่ยนะคะจะอยู่ด้านในสุด ติดกับฝั่งนะคะและก็จะมีดินทับปิดไว้แต่ตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะกู้หัวจ่ายประปากลับมาได้เพียงแค่สองหัวเท่านั้นจากสี่หัวนะคะซึ่งสองหัวที่กู้กลับมาได้เนี่ยจะเป็นหัวจ่ายเดิมที่ติดตั้งสูบน้ำออกจากบริเวณด้านนอกและอีกหนึ่งหัวจ่ายก็คือจะมีการต่อเชื่อมใหม่นะคะเพื่อที่จะสูบน้ำจากด้านนอกเข้ามาทำให้อย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้สามารถที่จะจ่ายน้ำได้จากสองหัวจ่ายนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นการจ่ายน้ำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ของอำเภอแม่สายแต่ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่สายเนี่ยบอกนะคะว่าแม้จะมีการจ่ายน้ำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่การใช้น้ำจริงๆในพื้นที่เนี่ยใช้ได้เพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
ปาแม่สายเนี่ยได้กู้จุดสูบน้ำ ตั้งแต่คืน วันที่สิบแปด เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเราทำการกู้แล้วก็เริ่มผลิตน้ำ เวลาสามนาฬิกาเราเริ่มปล่อยน้ำเข้าระบบระบบจ่ายทั้งหมด ในวันที่สิบเก้าเนี่ย ทุก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับน้ำ วันที่ยี่สิบ เราจ่ายเปิดพื้นที่เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีปัญหาว่าการใช้น้ำบางจุดเนื่องจาก การฟื้นฟู มีการ เกต มาตรวัดน้ำขาดหลุดเวลาน้ำที่เราจ่ายเข้าไปในระบบมันก็จะรั่ว เพราะนั้นเลย เราก็เลยมองว่าเราจ่ายเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การใช้น้ำเนี่ยปัจจุบันเนี้ย ยังมีสภาพอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โดยภาพรวมก็คือประปาแม่สายเนี่ยสามารถจ่ายน้ำเข้าระบบ ได้แล้วประมาณได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ทีมจาก การประปานครหลวงจะเข้ามาเสริมทัพกับกพ.ในการค้นหาท่อแตกท่อรั่ว แล้วเราจะ ไล่ซ่อม เพื่อจะให้ทุกคนได้ใช้น้ำ ร้อย ที่แรงขึ้นเอางี้
เดี๋ยวไปดูพื้นที่ที่น้ำประปายังใช้ไม่ได้บางส่วนกันนะคะดูจากกราฟิกอันนี้จะทำให้เห็นภาพชัดเจนนะคะซึ่งพื้นที่ที่ประปาเนี่ยยังไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากว่าท่อแตกแล้วก็ในพื้นที่เองยังมีน้ำท่วมยังมีดินโคลนทับถมอยู่นะคะพอเจ้าหน้าที่เข้าไปฟื้นฟูใช้รถเข้าไปเกลี่ยดินต่างๆเนี่ยก็อาจจะไปทำให้ระบบท่อแตกไปโดน มิเตอร์ต่างๆได้เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งพื้นที่บ้านถ้ำผาจมพื้นที่สายลมจอยนะคะพื้นที่เกาะทรายเกาะสวรรค์และไม้ลุงขนซึ่งเป็นห้าพื้นที่นะคะที่ได้รับผลกระทบหนักทำให้อย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้นั้นประปาใช้ได้เพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ซึ่งในเรื่องของประปาเนี่ยนะคะเพื่อให้เห็นภาพเราก็ได้ไปสำรวจในพื้นที่ดังกล่าวอย่างพื้นที่บ้านถ้ำผาจมเนี่ยนะคะแน่นอนว่าระบบประปานั้นนะคะแม้ว่าจะจ่ายมาได้แต่น้ำเนี่ยยังไม่ไหลแล้วก็เลยไปเปิดก๊อกน้ำของชาวบ้านที่มีก๊อกน้ำอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะเพื่อที่จะสำรวจให้เห็นว่าน้ำไม่ไหลจริงหรือไม่แล้วก็ชัดเจนนะคะว่าบริเวณหน้าบ้านของเขาเนี่ยท่อประปาแตกทำให้น้ำนั้นนะคะไม่สามารถที่จะจ่ายเข้ามาแล้วก็ไหลเข้ามาใช้งานได้นะคะหลังจากนี้ก็คงจะต้องมีการฟื้นฟูซ่อมแซมท่อประปาด้วยซึ่งพอท่อประปาแตกแล้วน้ำไม่ไหลไม่ไหลออกตามท่อแล้วก็แตกเข้าพื้นที่เนี่ยนะคะก็ส่งผลให้พื้นที่บางส่วนนั้นก็เริ่มมีน้ำท่วมขังเพิ่มเติมด้วยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นขนาดที่จะเป็นผลหรือว่าสาหัสกับการที่จะเข้ามาสู่เฟสของการฟื้นฟูของเจ้าหน้าที่ค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังได้ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่ยังไม่สามารถที่จะใช้น้ำประปาได้ทำให้เขาเนี่ยนะคะการล้างบ้านต่างๆรวมไปถึงการล้างสิ่งของจะต้องมาใช้น้ำที่ไหลจากท่อประปาแตกเนี่ยแหละค่ะในการล้างอุปกรณ์ต่างๆเพราะเขาบอกว่าไม่อยากทิ้งของบางชิ้นเนี่ยมีคุณค่าทางจิตใจก็จะต้องใช้น้ำพวกนี้ในการล้างไปก่อนเดี๋ยวรอประปากลับมาซ่อมแซมใช้ได้แล้วก็จะทำการล้างบ้านทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยังครับน้ำประปายังไม่ไหลครับ
เราก็เลยต้องมาล้างข้างนอก
ใช่ครับ พอเราจะล้างโซฟาก็
อันนี้ที่เอามาขัดนี่เพราะอะไรยังไง
อ๋อมันโดนน้ำท่วมแล้วพอดีมันเป็นถ้วยที่เราไปปั่นจักรยานเมื่อก่อนนะครับก็มันก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับมันก็จะทิ้งก็อย่างที่บอกก็มันมีคุณค่าทางใจเนาะ
ทีนี้พอสถานการณ์เริ่มดีขึ้นก็เลย
ใช่ครับใช่ครับก็จะเคลียร์พื้นที่บ้านครับรอน้ำมาจะได้ล้างทำความสะอาดครับ
แสดงว่าตอนนี้น้ำประปายังใช้ไม่ได้
ยังเส้นนี้ยังใช้ไม่ได้ครับแต่เส้นนอกๆเริ่มใช้ได้แล้วครับ
ก็เลยต้องมาใช้น้ำ
ใช่ครับใช้น้ำตรงนี้ไปก่อนครับ
เราใช้น้ำตรงนี้ทำอะไรบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่จะล้างบ้านก็ตอนวันแรกก็จะต้องใส่ถังแล้วก็ไปราดในบ้านเพื่อดันโคลนออกนะครับ ก็จะใช้ตรงนี้เป็นหลักเลย ล้างอะไรที่ทุกอย่างในบ้านที่เลอะครับต้องเอาน้ำนี่ล้างไปก่อน
น้ำที่มันไหลมา
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวน้ำประปามาค่อยมาล้างซ้ำกันอีกทีหนึ่งครับ
เดี๋ยวไปดูส่วนของไฟฟ้ากันบ้างนะคะไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าใช้ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วแต่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่สามารถที่จะกลับมาจ่ายไฟฟ้าให้ใช้งานได้ซึ่งจุดที่ยังไม่สามารถที่จะใช้ได้ก็เช่นเดียวกันนะคะว่าจะเป็นพื้นที่บ้านถ้ำผาจมตลาดสายลมจอยนะคะชุมชนเกาะทรายเกาะสวรรค์ไม้ลุงขนซึ่งห้าชุมชนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ยังมีดินโคลนทับถมกันอยู่นะคะรวมแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ครัวเรือนนะคะซึ่งทางผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคบอกว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในห้าชุมชนนี้จะกลับมาใช้ไฟฟ้าได้ก็เมื่อเอาดินออกจากพื้นที่ทั้งหมดแล้วแล้วก็มีการฟื้นฟูแล้วมีการเข้ามาตรวจเช็คแล้วว่าปลอดภัยก็จะจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชาวบ้านค่ะ
ตอนนี้ในพื้นที่แม่สายก็ใช้ไฟได้ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะจุดที่ยังยังใช้ไฟยังไม่ได้ที่อยู่ในสภาพที่ไม่ปลอดภัยคือโคลนหรือเลนหรือสภาพเขายังไม่ขจัดสภาพที่ไม่ปลอดภัยนั้นออกเช่นดินโคลนอยู่ในปลั๊กอะไรต่างๆความชื้นยังมีอยู่
ประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แม่สายเท่านั้น
ใช่พันพันกว่าพันหกร้อยสี่สิบราย เราคือไฟฟ้านี่พร้อมที่จะไปตรวจสอบและจ่ายไฟให้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงและทุกวันเลยอยู่ที่พื้นที่ตรงนั้นว่าจะแห้งไวหรือขจัด โคลนแล้วก็ความชื้นที่ปลั๊กที่อะไรเนี่ย ของหรือมันแห้งลงอ่ะไวแค่ไหนไฟฟ้าถ้าเดี๋ยวส่งชุดพวกนี้เข้าไปถ้าไปโคลนเข้าไปได้ป๊อปนี่เราก็เป่า หรือทำให้แห้ง แล้วก็ตรวจวัดว่ามีไฟฟ้ารั่วตรงจุดไหนนะเพื่อมีสภาพปลอดภัยเราถึงจ่ายไฟให้กับผู้ใช้ไฟครับ
และพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะก็คือพื้นที่ของชุมชนเกาะทรายซึ่งเป็นหนึ่งในห้าชุมชนไม่ว่าจะเป็นประปาและไฟฟ้าที่ยังเข้าไม่ถึงยังใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะสภาพพื้นที่ก็ยังมีดินมีโคลนอยู่ในพื้นที่นะคะไฟฟ้าประปาต่างๆจะกลับมาใช้งานได้ก็หลังจากมีการเอาดินเอาโคลนตรงนี้ออกไปทั้งหมดแล้วก็เกิดการฟื้นฟูจนเกิดสภาพของความปลอดภัยก็จะกลับมาจ่ายทั้งไฟฟ้าแล้วก็ซ่อมแซมท่อประปาให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ